โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม RoV นะผมนะคือความจริงก่อนอันนี้ผม ได้ทำการอัดคลิปไปแล้วแต่คลิปไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆก็เด้งนะครับเดี๋ยวอัดใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะผมได้ทำการ จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมสุ่ม อันนี้เรียบร้อยด้วยคูปองนะครับสรุปได้มา510คูปองนะครับไอสัตว์แม่ง แล้วไอ้99,999คูปองนั้นมันได้ยังไงวะผู้อยากรู้อะนะครับ โอ้นี่สายซูมแล้วเนี่ยโอเคมา ผมเล่นเป็นยอนทุยยอนนี่อะไรเอลสุนะครับ skin ใหม่นะครับ ก็ใครที่เล่นกับผมนะครับก็จะได้รับเป็นโทเค็น80นะครับ ได้มา510คูปองก็คง เอาไปซื้อขั้นนะครับ299ป่ะ ที่เหลือก็เอาไปสุ่มไปเรื่อยเนี่ย โอ้โหเอลสุ ตาที่แล้วผมแพ้นะจริงๆผมแพ้เอลสุไอ้ฝั่งตรงข้ามนะผมนะ มันไอ้เหี้ยเอาจริงฝั่งตรงข้ามมันมีทาร่าด้วย แล้วไอ้ทาร่าแม่งปรับใหม่แม่งฮิวเลือด แรงใช่ไหมเดิมทีอ่ะแล้วก็ skill 2ทำให้มัน ปาดแรงขึ้นโอ้โหแม่งสู้ไม่ไหวจริงครับทาร่าแม่งโหดเกิน นะครับ ฮิวเลือดแรงเกินนะครับ ผมมองเลยต่อให้ออกตัดเลือดมาก็สู้ไม่ไหวครับทาร่ามันโหดเกิน
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
กูจะรั่วเลยเฮีย มา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จงมาผู้พิทักษ์เขตแดน
โดน
สลาย
โดน
ในโลกของความฝันไม่มีเส้นทางที่ตายตัว ต้องขอบคุณอลิสและยีน่าที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจ สลาย
ไอ้เฮียไม่โดนได้ไงวะ โดน
เส้นทางแห่งความฝัน บาดแผลจากความไฟ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แตก
First blood.
ที่การเดินทางผ่านความฝันมานาน
An enemy has been defeated.
เข้าใจว่าปลายทางของความมืดยังคงมีแสงสว่างรออยู่
แตก
You have defeated an enemy.
สลาย จงมาผู้พิทักษ์เขตแดน สลาย
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย
เปิดเส้นทางแห่งความฝัน
เมื่อกี้คือโดนนั่นน่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย
สลาย จงมาผู้พิทักษ์เขตแดน การปรับเข็มทิศในใจที่ลงคือหนทางเดียวที่ช่วย
อื้อหือ
ทั้งในโลกแห่งความฝันและความจริง สถานีปลายทางไม่ใช่เพียงเป้าหมายเดียว การปกป้องทิวทัศน์ระหว่างทางก็เป็นหน้าที่ของเราเช่นกัน สลาย ดาวประกาย
An enemy has been defeated.
สวย
Double kill.
เปิดเส้นทางแห่งความฝัน สลาย
เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเอสุเนี่ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สลาย บาดแผลจากควันไฟใช้
โอ้ยเฉียดเฉียดว่ะ
การนอนหลับ แต่โชคดี ดับแสงแห่งความหวัง จงมาผู้พิทักษ์เขตแดน
Your tower has been destroyed.
ความฝัน
แม่งโคตรโหดเลย โหดเกินฝั่งตรงข้าม
ค่ำคืนไม่ใช่ศัตรูของเราอีกต่อไปแต่เป็นดินแดนที่ฉันจะต้องปกป้อง ดาวเป็นประกาย
โดน
สลาย
แม่งไง
ยิ่งมีคนนอนหลับอย่างสงบมากขึ้นเท่าไหร่การเดินทางครั้งนี้ก็จะมีความหมายมากขึ้นเท่านั้น
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ดับแสงแห่งความ
โอ้ย โอ้โหเสียเปรียบได้ไงวะ
You have been defeated.
ทีมเรามันไม่ค่อยกล้าเข้าว่ะเฮ้ยกูไม่เข้าใจมึงตอดไม่เป็นเหรอ แล้วมึงไปทีละคนทำไมนั่นนะ แพ้ละแพ้ละ โอ้โหแต่ละคนเฮ้ย ก็โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเอลสุนะครับผมนะครับพร้อมกับกิจกรรมแจกคูปอง510คูปองนะครับ แต่ว่าต้องลงทะเบียนก่อนนะใครไม่ได้ลงก็อดนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงไม่ได้ส่วนคนที่ลงเนี่ยก็ได้ไปนะครับ ผมก็ได้นะครับ ซึ่งก็คือได้เราแต่ถ้าคนดวงดีหน่อยคุณอาจจะได้ประมาณ 99,999 คูปองนะครับนะ ประมาณนั้นนะผม เราก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับผมนะผมเล่นไปแล้วได้ 4,000 เรียบร้อยแล้วก็ ผมกล้าพูดเลยว่ามันได้แค่5เนี่ย5 skin นี้นะที่ให้เรียกนะผมนะส่วนบางคนบอกเฮ้ยพี่แล้ว skin แดงๆเนี่ย มันหาจากไหนครับนี่ skin นี้ใช่ไหมเนี่ย skin พวกเนี้ยคือต้องสุ่มเอาจากในนี้ครับนะต้องสุ่มเอา นะครับแต่นั่นแหละครับมึงคิดว่ามันจะได้เลยแยกเกม ตึงเกินอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเหมือนจะมี quest มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยนะครับ ไหนเดี๋ยวซิ ไหนมาหรือยังผมจะได้เอาไปสุ่มนะครับ ไหนดูสิ มาหรือยังเอ่ยมาหรือยัง เหมือนจะยังไม่มานะ ตัวใหม่น่าจะมาตอน10อ๋อน่าจะมา10 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ อลิส ตอนนี้ผมมีอยู่แค่510คูปองนะครับนะประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง แล้วก็มีกุญแจด้วย เอาไว้สุ่มมั้ง เดี๋ยวผมดูก่อน เอาไว้สุ่มเนี่ยมันไม่มีให้เนี่ย เดี๋ยวนึงขอดูในนี้ดิ เนี่ยมันไม่มีอ่ะ skin โทโร่ กูก็อยากจะอันนี้นะแต่กูกลัวมันจะเกลือดิคือเราได้อันนี้มันยังคุ้มอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยคุ้มนะผมเท่าที่ผมเทียบดูนะแต่ถ้าได้ข้างล่างอันเนี้ยเกลือนะครับ การันตีเท่าไหร่อ่ะ โห ประมาณ ก็เยอะอยู่นะประมาณสัก1,000คูปองไหมถึงไหมไม่ถึงหรอกประมาณสัก700ป่ะไม่700ก็500แต่น่าจะ700ความคิดผมอะนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ แต่อันนี้ก็มีเหมือนกัน น่าจะเป็นตัวละครป่ะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกล่าวจะซื้อตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากได้นะครับนี่ตัวนี้นะแก๊กนะครับแล้วก็เผื่อได้นี้ด้วยนะครับโอเค ก็ รีวิวประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับน่าจะไม่มีอะไรให้ผมรีวิวแล้วนะครับ ก็ใครดวงเป็นยังไงก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าผมก็ดวงดีแล้วในปีนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนดวงดีเหมือนกันนะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปวันนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำกันด้วยนะครับผมนะแล้วคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับไปละแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ ไปละ กูพูดมา2 รอบเลยเฮีย